สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรไถมือสองครับวันนี้มีโอกาสได้มารีวิวเจ้า KUBOTA L2402 นะครับ หรือ บ้านเราจะเรียกว่าคูโบต้าข้างขาวนะครับ ข้างจะเป็นขาวๆ คันนี้ลูกค้าสั่งจองแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมติดตั้งหางตัดหญ้า คันนี้ผมใส่ไปให้เมตร 10วันนี้วันอาทิตย์ว่างๆ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ว่ามันรถมันใช้งานได้จริงก็เลย เอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ ว่ารถไซส์ประมาณนี้ตัดหญ้าได้ใช้งานได้ดี อ่ะหลักๆก็เลยก็คันนี้ จบไปพร้อมส่งพร้อมอะไรนะก็อยู่ประมาณ 80,000นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ7 หรือ 80,000อะไรเนี่ยแหละ รถก็ 40,000รถนี่ 40,000นิดๆหางตัดหญ้านี่ 20,000ต้นๆรวมแล้ว 60,000ค่าส่ง 70,000ประมาณนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมตัดหญ้าให้ดู นะครับไปเริ่มกันเลย นี่ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รถรุ่นนี้นะครับตอนเช้าเราต้องเผาหัวหน่อย ทุกครั้งก่อนสตาร์ทนะครับถ้าตอนเช้าๆนี่อันนี้ผมขี่เดินทางออกมาข้างนอกละก็เลย ไม่ต้องเผาหัว ฟังหน่อย เดี๋ยว ลูกค้าขอนิดนึงครับคันนี้ลูกค้าขอให้รีวิว ตัวนี้เป็นเกียร์1 2 3 4สำหรับใส่ปั่นอ่ะลองใส่เกียร์หนึ่งให้ดูหน่อย นี่จะเป็นเกียร์สำหรับ ปั่นนะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูด้วย ตัวนู้น ยกหางวางหาง อ่ะ วางไหมยก ใช้สำหรับยกหางวางหางนะครับ คันนี้ เป็น slow ลองเกียร์หนึ่ง ลองเกียร์หนึ่งแบบไม่ใส่ low กันเอา ลอง โอเค ลองเลื่อนมา จะช้านะครับ หลักๆเราใช้อยู่แค่นี้ แค่ low 3กับ low 4 1 2อันนี้ข้ามมาได้ไหม ลองใช้1นะครับ อันนี้เป็น1 2 3 4ตามลำดับ เนี่ยเราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วครับ ปรับมาที่4เหมือนเดิมเลย ปรับมา4ดิ ปึ๊บ ลองเคลื่อนรถดู โอเค ตัวนี้เป็นคำสั่งว่าเกียร์4ตัวนี้เราใส่ค้างได้เลยส่วนตัวนี้ เราก็เลือกเลยครับ1 2 3 4ถอย ประมาณนี้ ลองนะครับวันนี้ผมจะลองให้ดู เราใช้เกียร์เดิน1เกียร์ตัดหญ้า PTO 1นะครับแล้วก็เกียร์เดิน1นี่จะประมาณนี้ ตัดหญ้า พื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อย หญ้าไม่ค่อยยาวนะครับไม่มีพื้นที่รองละ เดี๋ยวเพิ่มเกียร์เพิ่มเลเวลความแรงของรถขึ้นไปอีก ไหวนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องตัดหญ้าและก็พละกำลัง อันนี้ผมเอามาใช้งานให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคันนี้ หางตัดหญ้าก็เป็นขนาด1.10 เมตรนะครับ เรารอยเราตัดไว้จนเตียนหมดแล้ว แทบไม่มีพื้นที่ให้ลองเลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแค่3รอบ4รอบนะครับ พอกัน นี่หญ้าสั้นๆ อันนี้ หางตัดหญ้าเราเนี่ย อันนี้ผมเติมน้ำมันหัวเกียร์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ หางตัดหญ้าเรามีปลอก กันเครือนะครับเผื่อเครือใครยาวๆ ประมาณนี้ แล้วก็ท้าย เปิดเพื่อคลายหญ้าเดี๋ยวลองเปิดให้ดู ไป ลองได้เลย ถ้าซื้อรถที่ผมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็เทสให้พร้อมใช้ทุกคันนะครับ นอกจากว่าคันไหนขายตามสภาพเราก็จะ ตามสภาพไป นี่ กำลังไม่ต้องห่วงนะครับไหวแน่นอน ลองแรงๆกว่านี้หน่อย นี่ครับหญ้ามันสั้นนะครับวิ่งเร็วได้ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการใช้รถไถ ไม่ว่าจะไถหรือตัดหญ้านะครับติดต่อผมโดยตรงเลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โอ้อันตรายนะฮะ นี่ เป็นไงฮะ โอ้ไม่แนะนำให้อยู่ด้านหลังนะครับ โอเคผมลองให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ เอาไว้ลองคันอื่นด้วย ยาวไม่ทันแล้ว ฝากกันไว้ด้วยครับผม กับKUBOTA L2402 ค่ะ คันนี้ผมขายไปแล้วนะครับ โทษทีเมื่อกี้พูดผิด ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ รถไถใช้ตัดหญ้าเข้าสวนนะครับใคร หาเอาไปใช้งานอยู่ติดต่อผมได้เลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับ
มันเล่นไปนิดเดียว ถึงว่ามันลด ฮะ
หัว ปล่อย นี่เป็นขาตั้ง เปิดแต่เปิดไฟดูหน่อยลูกค้าถามอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายคลิปส่งลูกค้านะครับ ไฟต่ำไฟสูง แต่ติดไหม เดี๋ยวเช็คแต่ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับพอดีแต่ ให้แต่สั่งเพิ่งมา ปิดฝาโปร่งได้เลย นะครับใครหารถเข้าสวนนะครับ ตัดหญ้าอันนี้สีผมก็จัดการทำให้ เงาๆใสๆอย่างนี้เลยสติกเกอร์ หาแปะตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้ไป จับได้ ไปแล้วครับวันนี้ผมมาลองให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ ต้องขออภัยจริงไม่สามารถตัดลองให้ดูได้หมดเพราะว่า เนื่องจากต้องเอาไว้ตัดคันอื่นด้วย ฝากกันไว้ด้วยนะครับรถไถเล็กๆไซส์เล็กไซส์กลางใช้เข้าไร่เข้าสวนตัดหญ้า ไถนาอะไรประมาณนี้ครับติดต่อผมได้เลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับ